นายกรัฐมนตรีมีการสั่งการค่ะให้เตรียมพร้อมภาคแรงงานเดินหน้าเศรษฐกิจได้อย่างทันท่วงทีนะคะเพราะฉะนั้นในภาคส่วนต่างๆเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมในการดำเนินการเช่นเดียวกันนะคะอย่างของโครงการ Factory Sandbox ในระยะที่2เนี่ยเขามีการปรับลดเกณฑ์ต่างๆลงด้วยนะคะให้สามารถดำเนินกิจการได้จากเดิมเนี่ยเป็นโรงงานขนาด500คนขึ้นไปก็ลดเหลือประมาณ100คนเท่านั้นแล้วก็เพิ่มจังหวัดในการรองรับแรงงานด้วยนะคะจาก4จังหวัดเพิ่มเป็น11จังหวัดค่ะ เรื่องนี้เองนะคะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รัฐมนตรีนะครับ เรื่องแรกรัฐบาลให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ SME นายกเร่งช่วยเหลือ SME ที่ยังขาดทุนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ได้ให้แนวทางหลังจากที่รัฐบาล ขับเคลื่อนการเปิดประเทศภาพรวมเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีค่ะภาคแรงงานถือว่าเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญที่จะทำให้ภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยขับเคลื่อนไปได้อย่างสำเร็จนายกรัฐมนตรีให้แนวทางในการเดินหน้าโครงการ Factory Sandbox ระยะที่ 2 เปิดทางให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานเสริมทัพภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของไทยตามบันทึกข้อตกลงที่ทางกระทรวงแรงงานเสนอให้พิจารณา นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการให้ทางกระทรวงแรงงานเดินหน้าโครงการ Factory Sandbox ในระยะที่ 2 เน้นการดำเนินการตามมาตรการตรวจควบคุมรักษาดูแลขยายกรอบขอบเขตจังหวัดจากเดิมเนี่ยดำเนินการใน4จังหวัดนะคะก็เพิ่มเป็น11จังหวัดได้แก่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครชลบุรีระยองปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีฉะเชิงเทราสมุทรปราการ รวมทั้งปรับลดหลักเกณฑ์ขนาดของสถานประกอบการค่ะจากเดิมที่กำหนดว่าเป็นสถานประกอบการที่มีพนักงาน500คนขึ้นไปเหลือเพียง100คนขึ้นไปค่ะเตรียมความพร้อมภาคแรงงานล่วงหน้าให้ทั้งนายจ้างสถานประกอบการมีแรงงานที่เพียงพอในการขับเคลื่อนกิจการตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศด้วย ในส่วนของการแก้ไขปัญหาการลักลอบเข้าเมืองค่ะ ก็เชื่อว่าหลังจากนี้จะสามารถควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้เป็นระบบแล้วก็ให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้าสู่ระบบการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเกิดประโยชน์แก่ประเทศด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและระบบการจ้างงานของประเทศนะคะอย่างเรื่องของ MOU กับ3ชาติ ที่ทางกระทรวงแรงงานเป็นคนดูแลอยู่นี้นะคะก็คาดว่าจะเริ่มต้นได้ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะในช่วงนี้เนี่ยก็ขอให้แรงงานที่เข้าไทยแล้วยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยให้รีบมาขึ้นทะเบียนกันก่อนนะคะหมดเขตในช่วงของวันที่30พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขณะที่ทางกระทรวงแรงงานนะคะยังคงเปิดเผยถึงแนวทางในการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศนะคะ มี 8 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1 ก็คือนายจ้างยื่นแบบคำร้องกับสำนักงานจัดหางานและต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการกักตัวของคนต่างด้าวนะคะก็ต้องดูตามเงื่อนไขด้วยว่าแรงงานต่างด้าวที่รับเข้ามาเนี่ยฉีดวัคซีนครบแล้วหรือยังตามเกณฑ์หรือยังนะคะก็จะมีเกณฑ์กักตัวอยู่ตั้งแต่ 7-14 วันค่ะ 2 ก็คือจัดส่งคำร้องความต้องการจ้างงานของแรงงานต่างด้าวไปยังประเทศต้นทางนะคะ 3 ประเทศต้นทางดำเนินการรับสมัครคัดเลือกทำสัญญาจัดทำบัญชีรายชื่อคนงานต่างด้าวแล้วส่งให้กรมการจัดหางาน 4 นะคะก็คือนายจ้างที่ได้รับบัญชีรายชื่อคนต่างด้าวแล้วให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว 5. กรมการจัดหางานจะทำหนังสือถึงสถานทูตไทยประเทศต้นทางของคนต่างด้าวเพื่อพิจารณาออกวีซ่า 6. เมื่อคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรต้องแสดงหนังสือยืนยันการอนุญาตให้เข้ามาทำงานผลตรวจโควิด -19 และหลักฐานการได้รับวัคซีนโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะตรวจลงตราอนุญาตวีซ่าเป็นระยะเวลา 2 ปีจากนั้นค่ะจะเดินทางไปยังสถานที่กักตัว 7. คนต่างด้าวต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพ 6 โรคมีการกักตัวตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีห้องปฏิบัติการ RT-PCR และข้อ 8 คนต่างด้าวเข้ารับการอบรมผ่านระบบประชุมทางไกลณสถานประกอบการและเมื่อผ่านการอบรมแล้วคนต่างด้าวจะได้รับใบอนุญาตทำงานนะคะก็เชื่อว่าการทำ MOU นี้นะคะ ก็คือจะทำให้แรงงานเนี่ยเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเสียงสะท้อนจากเหล่าผู้ประกอบการนายจ้างต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็บอกว่า
ครับ อืม
ยินดีนะที่จะ แบกรับค่าใช้จ่ายแต่ในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องให้ทาง
ครับ
ภาครัฐเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือด้วยทั้งในส่วนของสถานกักตัวอาจจะเป็นแบบกลุ่มหรือเปล่า
มาช่วยหน่อย ครับ อืม
รวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ